ให้ทุกคนได้อาบน้ำแล้วก็แต่งหน้าทำผมเพราะว่าเราต้อง standby ประมาณเที่ยงนิดๆทุกคนเรามีเวลา2ชั่วโมงนิดๆในการ standby นะคะ เพื่อที่จะขึ้นคอนเสิร์ตของเสรีการไฟฟ้านะคะ ก็เลยจริงๆก็เลยแบบว่า แม่แซมงีบมาบนรถแล้วนั่นแหละแต่ก็เลยอยากจะ <laughs> แต่งทันอยู่พี่จอยเด็กๆทุกคนก็กำลังทยอยกันอาบน้ำแล้วก็เริ่มแต่งหน้าทำผมเลยนะคะ ส่วนใหญ่ทีมงานก็จะนอนมาบนรถแม่แซมแบบหลับยาวเลยทุกคนมาโผล่อีกทีนึงคือที่บ้านผือแล้วนะคะ ก็เลยได้ชาร์จแบตอยู่เต็มที่นะคะพี่จุ๋มจิ๋มสวัสดีค่ะเจ๊ไก่สวัสดีค่ะ ก็เลยนี่แหละลงมามีร้านส้มตำอยู่ตรงข้างๆโรงแรมก็เลย มาสั่งส้มตำเดี๋ยวน้องสแตมเดินลงมาค่ะทุกคน เมื่อคืนทุกอย่างสุดยอดมากใช่แล้ว พี่จ๋าสวัสดีค่ะพี่แนนสวัสดีค่ะ ก็เลยถือโอกาสเวลาเนี้ยมา จะมาขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณ ถึงอุดรแล้วค่ะพี่อ้อมไม่ง่วงเลยพี่สลี น้องอุ้ยสวัสดีค่ะ เห็นคีย์บอร์ดเก่งแม่กับพี่ไม่เดือดตอนนั้น <laughs> คือบนรถคือหลับเลยเพราะว่า เวลาคิดว่าบนรถอ่ะมันเป็นเวลาพักผ่อน จริงๆทุกคน งานเช้าต่อเลยเด็กๆเด็กๆได้นอนอยู่ที่เด็กๆได้นอนบนรถอยู่นะทุกคน เด็กๆศิลปินเราอะตอนเดินทางมาจากศรีสะเกษใช่ไหมก็นอนยี่บนรถนี่แหละค่ะแล้วก็ มาเต้ยสวัสดีค่ะแล้วก็มา พอมาถึงที่บ้านผือใช่ไหมก็เลย พากันให้เปิดห้องอาบน้ำกันเปิดห้องอาบน้ำแล้วก็ทยอยกันแต่งหน้าทำผมนะคะเดี๋ยวก็นัดบอสไว้ประมาณอีกชั่วโมงหนึ่งให้บอสพักผ่อน1ชั่วโมงอีกชั่วโมงหนึ่งก็จะเดี๋ยวไปดูแลบอสแล้วนะคะ เมื่อคืนนอนตี 3เพิ่งจะตื่นไปต่อจ้าวันนี้น่ารักจังเลยพี่โสสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่ดาร์กโดเรมอน ขอบคุณค่ะพี่เจี๊ยบขอบคุณนะคะ ถึงงานถึงอำเภอแต่ยังไม่ถึงงานพี่หนูนา มาเปิดห้องให้เด็กๆได้อาบน้ำได้แต่งหน้ากัน แดนหญิงเมื่อคืนสวยมาก happy birthday ย้อนหลังขอบคุณมากขอบคุณมากมาก จริงๆเจ๊ไก่อย่าถือกูซ้ายตัวหลาย ขอกรีดให้เมนนี้ พี่เล็กสวัสดีค่ะพี่หมูอ้วนแฟชั่นขอบคุณนะคะ คืนนี้ไม่มีคอนเสิร์ตแต่ว่ามีตอนบ่ายนี้ค่ะบ่ายนี้ที่เสรีการไฟฟ้าอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะพี่นุช ซีแกม <laughs> มาเตยมาเตยห้ามพูด <laughs> ซีแกมลงมาทานข้าวกับแม่มาลูกมา วันพรุ่งนี้เด็กๆของเรามีถ่าย teaser ถ่ายโปสเตอร์สำหรับ EP ต่อไปนะคะทุกคน พรุ่งนี้เด็กๆไม่ว่างเลย มาเตย
เสียงรถเงียบเกิน
แน่ สิงเก่งสวัสดีค่ะสิงเก่งอาการดีขึ้นหรือยังลูก
สับเลยไหมคะ
<laughs> สุขสันต์วันเกิดย้อนหลังนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลย
สับเลยนะคะสับเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ก็อันไลฟ์นี้ก็คืออยากจะมาขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณ FC ทุกคนแบบล้นหลามมาก เดี๋ยวแม่แซมแจ้งอีกทีหนึ่งเจ๊ไก่กำลังจะปรึกษากับบอสวันนี้นะคะพี่สำลีสวัสดีค่ะพี่มาเวนีสวัสดีค่ะคลิปนี้แม่แซมอยากจะมาขอบคุณสำหรับทุกคำอวยพรเลยจริงๆทุกคำอวยพรแบบ ล้นหลามมากหลายคอมเมนต์มากนะคะบางครั้งก็แบบแต่พยายามเลื่อนอ่านทุกคนพยายามกดใจให้ทุกคนเลยนะ1,000 กว่าคอมเมนต์ แบบขอบคุณมากๆเลยนะคะที่แบบว่ามาอวยพรมา support มาส่งกำลังใจอย่างเงี้ยขอบคุณมากๆทุกคนแล้วก็แม่แซมขอให้พรนั้นกลับคืนสู่ตัวทุกคนเลยเป็นร้อยเท่าพันเท่านะคะขอบคุณที่ ติดตามการขอบคุณที่อยู่ข้างๆนะคะขอบคุณมากๆจริงๆเป็นวันเกิดปีที่มีความสุขมากๆอยู่ค่ะเพราะว่า ได้อยู่กับบอสได้อยู่กับเด็กๆโตเกียว ก็คืออยู่ที่ลาวพอดีค่ะทุกคนขอบคุณมากๆนะคะพี่มันลิกาสวัสดีค่ะก็เลยอยากจะมาขอบคุณ ทุกคนเลยสำหรับคำอวยพรนะคะ หลายๆคนบอกว่าแม่แซมวันเกิดแม่แซมก็อยากทำงานเหรออะไรเงี้ยจริงๆแม่แซมอยากจะบอกว่าโตเกียวเนี่ยเป็นเหมือนบ้านแม่แซมนั่นแหละเวลาแม่แซมทำงานก็เหมือนทำงานบ้านทุกคนเหมือนอยู่ที่บ้านเลยก็คือ ภารกิจทุกอย่างที่เรามอบหมายที่เรา support แล้วเรา เต็มที่เราเติมเต็มให้โตเกียวได้อันนี้ก็เป็นเปรียบเสมือนงานที่เป็นเหมือนหน้าที่ที่เราต้องทำอยู่แล้วเป็นเหมือนกิจวัตรประจำวันของเราก็เลยไม่คิดว่ามันเป็นงานที่หนักแบบต้องอย่างนั้นอย่างเงี้ยเพราะเราเต็มใจแล้วเราเต็มที่กับงานทุกงานนะ คือหลายคนว่าช่วงนี้แม่แซมพักผ่อนน้อยพักผ่อนน้อยจริงๆทุกคนแต่ว่าเวลามีเวลาว่างอ่ะก็จะหาเวลามาพักผ่อนแล้วก็นอนอยู่แล้วไม่ต้องกังวลนะ คืออย่างเช่นวัน บางวันเราเสร็จงานคอนเสิร์ตประมาณตี 2ตี 3เนาะกลับไปถึงเช้าสายๆก็ต้องตื่นมาเคลียร์ร้านมาดูฟินคลับให้บอสเพราะว่า ในช่วงเดือนแรกเนี่ยหลายๆอย่างที่เราต้องเพราะว่า หลายๆอย่างที่เราต้องจัดการให้มันเข้าที่เข้าทางเพราะว่า แม่แซมกับพี่หนุ่มกับทีมงานเบื้องหลังแบบบอสอะไรเงี้ย วางแผนกันมา แบบนานมากแล้วก็ลงมือกันทำมาหลายเดือนเนาะเราก็เลยรักร้านเป็นธรรมดาเพราะว่าเราได้ลงแรงลงมือมาตั้งแต่ยังเป็นโครงสร้างเดิมอะค่ะยังไม่เปิดเลย พี่หมูอ้วนเห็นค่ะ ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะพี่กอบกุลสวัสดีค่ะ พี่ลอยสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะพี่หมูอ้วน ใช่ค่ะพี่ปุกกี้แม่แซมร้องไห้แบบกั้นไม่อยู่เลยวันนั้น เมื่อคืนอยู่ที่ห่าวมากใช่ได้ฟังน้องเต็ม stream เลยใช่ไหม วันที่24ที่ชุมแพขอทีมต้องถามพี่โบ๊ทพี่จุ๋มจิ๋มว่าจะได้ทีมนี้หรือเปล่านะคะ วันนี้ไลฟ์สดหรือกลุ่มปิด วันนี้เราไลฟ์เปิดนะเดี๋ยวเราไลฟ์สดเปิดของเสรีการไฟฟ้าอยู่แล้ว เสรีการไฟฟ้าก็จะมีทีมไลฟ์ของเขาอยู่แล้วแล้วก็เบื้องต้นเราก็มีของเรานะคะ นี่ ทุกคนแม่แซมขอ ปักตะกร้า วันเกิดขอปักตะกร้าหน่อยนะไม่ได้ขายของนานเลย26เนี่ยมันจะมีงานมันจะมี2งานเนาะมีคอนเสิร์ตที่ฟินคลับ ของ One Life แล้วก็จะมีงาน meeting ของยูริ เดี๋ยววันนี้จะสรุปกับทีมหลังบ้านของยูริและกับบอสนะคะ เดี๋ยวจะแจ้งทุกคนเด้อ สวัสดีพี่อ้อมนะ มามีสวัสดีค่ะ ไลน์นี้ก็จะมาอัปเดตแล้วก็มาขอบคุณทุกคนที่มาอวยพรวันเกิด เป็นวันเกิดปีแรกในชีวิตที่มีคนมาอวยพรมากมายขนาดนี้ตื่นเต้นมากๆค่ะ พี่นิดสวัสดีค่ะ แม่ตำเลยก็ได้ค่ะ เอาไก่1ตัวหมูยอข้าวเหนียว2ตำซั่วแล้วก็ตำปูปลาร้าเผ็ดเปรี้ยวหวาน ตอนนี้พวกเราก็เพิ่งมาถึงตอน10 โมง ไลฟ์ปิดก็ได้26นี้พอแม่บางคนได้เจ๊ไก่เดี๋ยวแม่แซมปรึกษาดูนะ รูปสวยรวยทรัพย์นะคะแม่สาธุ พี่จูดี้สวัสดีค่ะ กดใจกดใจยายวีคนรักแม่อุ้ยไม่เจอกันนานเลยคิดถึงมากสวัสดีค่ะพี่มน ตอนนี้อยู่ที่บ้านผือนะทุกคนเพราะว่าทีมงานมาถึงเมื่อ10 โมง เคลียร์เด็กๆเข้าที่พักแต่ก็เด็กน่าจะไม่ได้พักเพราะเด็กจะทยอยกันอาบน้ำอาบน้ำเสร็จแล้วเขาก็แต่งหน้านะคะประมาณนี้นะคะแม่แซมก็เลยเดินลงมาข้างๆโรงแรมก็เลยมาเจอร้านไก่ย่างน่าทานมากก็เลยมาสั่งไก่ย่างรอน่าจะมีสแตมกับมีเด็กๆลงมาทานกับแม่แซมอยู่แม่แซมส่งลงกลุ่มนะคะอย่าทำเก้าอี้เขาหักอีก <laughs> พี่มาริกาเป็นเก้าอี้เหมือนกันกับร้านนั้นเลยจริงๆ <laughs> ขอบคุณค่ะพี่มาแมว มากินตำบักฮุงพี่จอยแม่แซมมากินตำบักฮุง ทุกคนถ้าใครเซรั่มจะหมดสต็อกให้แม่แซมหน่อยนะ สต็อกเป็นของขวัญวันเกิดให้แม่แซมหน่อยนะทุกคน วันนี้ก็จะมีภารกิจพอเสร็จงานนี้ใช่ไหมกลับไปวันที่20เอ้ยกลับไปเนี่ยตอนเย็นเนี่ยเดี๋ยวมีนัดคุยกับแม่บ้าน แม่หลังคุณแม่บ้านฮักของน้องยูริเนาะ อุ้ยขอบคุณพี่เบนทัชชาขอบคุณนะคะ น่ารักมากเลย ก็เจอกับทีมแม่แม่หลังบ้านน้องยูริกับบอสเราก็จะปรึกษากันว่า ลักษณะของงานเคลียร์แต่แม่ ทีมสถานที่กับทีมแม่เขาอ่ะน่ารักมากเป็นคนจัดการอาจจะเกรงใจค่ายเกรงใจแม่แซม ก็เลยเป็นคนจัดการ manage ต่างๆเลยแล้วก็เดี๋ยวให้แม่แซมไปช่วยดูเนาะขอบคุณค่ะพี่สำลี พี่ปอสวัสดีค่ะ นั่นแหละก็เลย เย็นนี้เดี๋ยวจะได้สรุปกันนะ ขอบคุณนะคะพี่หญิงพี่สุปานีสวัสดีค่ะเสียงตำก็อร่อยแล้วใช่ไหม ทุกคนแต่แสบแห้ง อ้าย เปรี้ยวปาก พี่ปอมาเร็ว พี่ปออยู่เชียงใหม่ใช่ไหม พี่ปอมีบินตรงเด พี่ออมพี่จอยมาเด้อมากินข้าวลูกมดเอขอบคุณมากค่ะสาธุนะคะ แม่ขวัญสวัสดีค่ะ ขอบคุณแม่ขวัญมากๆเลยนะคะสำหรับทุกอย่างเลย support ทั้งกำลังใจ ทั้งของขวัญต่างๆมากมายขอบคุณมากๆเลยนะคะ ดีใจบักคัก มาสั่งกับข้าวรอเด็กๆ มีไก่ย่างมีส้มตำครบสูตรเลยทุกคน อยู่เชียงรายอยากไปงานยูริจัง <coughs> จริงๆ ลองทักถามแม่ๆที่อยู่ในบ้านน้องยูริได้นะ มาให้กำลังใจนางหน่อย เป็นงาน meeting แรกในชีวิตของนางนางก็ตื่นเต้นอยู่ แต่นางจะพูดไม่ค่อยเก่งหรอกนางจะเป็นคนเขินอายขี้อายอย่างเงี้ยค่ะยูริ ขอบคุณนะคะพี่หนูแดง แม่ขวัญวันที่26เราจะได้เจอกันไหมจ๊ะ
ไก่ย่างไหมคะ คะ 110
ใช่ค่ะยูริไปเอย <laughs> ยูริไปนะป๊อกกี้ไปทำคอนเทนต์ให้เฉยๆนะคะชั่วคราว ก็แบ่ง part กัน อ๋อ ไม่ใช่นะคะพี่สาวยอ ทุกคนเนี่ยจะได้รับงานเป็น job นะคะ ถ้ามีงานคอนเสิร์ต มีกลุ่มปิดอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ค่อยได้เป็นรายได้นะคะ แม่ขวัญมาให้แม่แซมกอดหน่อยโอ้ย ย่านร้องไห้น่ะเด้อเวลาเจอแม่ขวัญน่ะ ชวนบักหลาแล้วแม่ขวัญชวนยูริลงมาทานแต่ว่าน้องน่าจะกำลังอาบน้ำ พอเมื่อกี้ทุกคนเดินลงจากรถน่ารักมากแต่ไม่กล้าถ่ายคลิปมาให้ดูเป็นแบบงัวเงียสลึมสลือเหมือนลูกแมวน้อยเพิ่งตื่นนอนกันน่ะแล้วแบบน่ารักน่ารักเป็นซีแกมลีโอยูริเดินเดินต่อกันลงมาจากรถน่ารักน่ารัก สวัสดีค่ะพี่อุ้ม เดี๋ยววันนี้ตอนเย็นเนี่ยจะ พาทีมแม่บูเนี่ยค่ะที่อยู่ขอนแก่นเนี่ยไปดูสถานที่แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามสรุปแล้วก็เก็บรายละเอียดให้ได้มากที่สุดแล้วก็ส่งไปให้แม่ๆที่จัดงาน meeting ยูรินะคะ ขอบคุณค่ะพี่อัศวินพี่จูดี้สั่งแล้วจ้าแม่อุ้ยขอบคุณมากมากนะคะขอบคุณมากทุกคน ทุกคนเซรั่มเซใจ อุดหนุนเป็นของขวัญวันเกิดแม่แซมหน่อยเด้อทุกคน กินข้าวอุ้มเพิ่ง เมื่อคืนอยู่ศรีสะเกษออกจากศรีสะเกษประมาณเกือบตี 4ค่ะก็เลยมาถึงนี่ประมาณเกือบ10 โมงเช้า นะคะ10 โมงเช้าเสร็จแล้วก็เข้าที่พักให้น้องๆให้น้องเก้งกับน้องนัตตี้ได้นอนเนาะแล้วก็ พี่คนขับรถอีกคนหนึ่งเขาได้นอนแล้วเด็กๆก็ทยอยกันแต่งหน้าเลยค่ะทุกคน เพราะว่าเราต้องไปลุยต่อนะคะ กินข้าวไปกับเซรั่ม